สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับวันนี้ถึงที่ทำการแล้วครับสถานที่ แคบมากๆครับ ก็ เตรียมตัวลงของกันเลยครับ ลง ข้างบ้านเลยครับ แต่นี้ไม่มีงานบุญอะไรครับ เจ้าภาพ ชอบหนังครับจ้างหนังมาดูกินเลี้ยงปีใหม่กัน นะครับไม่มีงานอะไร เป็นคนชอบหนังเป็นคนรักหนัง ก็เลยเทศกาลปีใหม่กลับบ้านกลับมาจากกรุงเทพครับทำงานจากกรุงเทพ จ้างหนังมาดู หนึ่งคืนครับยันสว่าง สุดยอดมากครับเจ้าภาพ ใจถึง รักภาพยนตร์รักหนังกลางแปลง ทำงานกลับมาเที่ยวบ้าน กลับมาเยี่ยมบ้าน ก็จ้างหนังมาดู <coughs> เลี้ยงพี่น้องครับซื้อกินกัน ไม่มีงานบุญอะไรหรอกครับวันนี้มาชมกันยันสว่างครับแต่สถานที่ครับแคบนิดนึง สถานที่แคบนิดหน่อยครับ ถึงก็เตรียมตัวลงของกันเลย กรอบโครงครับ สถานที่แคบๆ พอแล้ว เช่าเมื่อยกัน ช่องพี่ช่องพี่ เอาสายหลัดมาหลัดเอา ต่ออยู่บ่ฮอนบ่ต่อดอก มันสิดังแห้งโพด
ขาเท่ด้วย
ตัวเอลงบ่นี่
บ่
บ่ลงกันหรอ
ยางคือขาจะตกหลุมเว้ย
สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ วันนี้ก็ เข้าประจำฐานเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านตะดอบครับตำบลตะดอบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ เป็นงาน เฉลิมฉลองพัดยศแล้วก็งานประจำปีของหมู่บ้านครับ เราจะอยู่นี่กัน 3 คืนนะครับ 31 ธันวา67 ถึง 2 มกราคม68 ครับ อยู่นี่ 3 คืนครับ
ได้ทุกเกือกกว่าน้ำความทุกข์และความ
บรรยากาศสถานที่ครับ
เงินหมุนหวนช่วยรวยรวยรวย ทำสร้าง เป็นหนทางเก่าไปพาไปสวรรค์เด้อชาติหน้าวิมานปูน
พนักงานมาถึงแล้วก็เริ่ม
บอนประสงค์นั่นละเด้อ
จัดการลงของเลยครับ
พ่อแม่ เอ้
เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับมาติดตามชมกันนะครับจะสวยงามขนาดไหน หันหน้าใส่ลมครับวันนี้ลมเข้าหน้าจอเต็มๆพนักงานก็จะต้องหาที่ยึดให้ดีครับเพราะว่าเป็นลานปูน
ขออนุโมทนาสาธุเด้อคุณญาติคุณโยม
ก็ถามทางวัดแล้วว่าทางวัดบอกว่าตรงไหน
ที่มาบ้านไก่บ้านไก่บ้าน
สามารถตอกสมอได้ตอกได้เลยนะครับ
กระ บ้านพ้นงามบ้านไผ่รอบหรือว่าบ้าน
เดี๋ยวเรามาชมกัน
ติดกัน
500 บาท
มือแรง
คุณดวงตาสิงห์ทอง
ประกอบโครงเสร็จแล้วครับ พนักงานลงตู้อยู่
พร้อมครอบครัว509
นะครับ
บาท
สถานที่สวยงามเลยครับวันนี้
คุณเล็กเหลือมหล่อพร้อมครอบครัว
นะครับ
500 บาท คุณ
ดูว่าไฟจะเป็นยังไง
แม่กลมแสงสกุลพร้อมครอบครัว519 บาท คุณแดงสุรสิงห์ พร้อมครอบครัว505 บาท คุณทองมีแสงสกุล พร้อมครอบครัว500 บาท ร้านชนะชัย คุณทองคำสุขส่งพร้อมครอบครัว599 บาท คุณทุมดวงจันทร์พร้อมครอบครัว500 บาท คุณคำแสงสกุล
โธ่ คือแต่งโตหล่อบาดใจแท้น้อมื้อนี้
ฉายแล้วครับ ดูไฟกันครับ
ปะ
ไฟเยอะเลยครับเข้าหน้าจอ
เอา
เดี๋ยวดูจอหนังดูได้ไหม
มา เร็วๆ
แม่งเอ้ยรองเท้าก็บ่ถอด บ่ต้อง ให้คอยสวัสดีเจ้าซะ สวัสดีครับ ฮะ เอาสมองข้างไหนคิด ฮะ
ดอลลาร์ และสิงห์เอสโซสอนครเปื่อยละคมตอกเพื่อมาตอก
พร้อมแล้วครับคืนที่ 3 ครับ คืนนี้มีมวยด้วยครับ
ช่างมีสับปะเรอ
มวยมันๆ ตั้งหันหน้าใส่กันเลยครับ
พลาดไม่ได้ ศึกต้อนรับผ้าป่าสามัคคีงานประเพณีผ้าป่าสามัคคีวัดตะดอก 2 มกราคมเริ่ม
ชมมวย 13 คู่ครับ
2 ทุ่มเป็นต้นไปณสนามมวยชั่วคราวหน้าโรงเรียนตะดอกวิทยาสนุกสุดมัน
แล้วก็หนังกลางแปลง 3 เรื่องครับวันนี้ชมภาพยนตร์ 3 เรื่อง ครับ เดี๋ยวมาชมกันคืนนี้
คืนวันที่
ขอแรงใจจากแฟนฟัง ให้มา ตุ่ม ให้มา ตอม
หมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย 3 มกราคมนี้พลาดไม่ได้ในงานประเพณีผ้าป่าสามัคคีวัดตะดอกพร้อมม่วนซื่นโฮแซวกับหมอลำใจเกินร้อย
เย็นๆมาดูกันครับ จะเป็นยังไง
สอดแจ้งนำกันกับบอยสิริชัย
พวก ทุกพวกอะไรที่มาห่วงโมทนาขอให้พากันสุขสู่ผู้คนจนเสีย ผู้มาทำกินสร้างฟังหมุนในหนุนทรงอานิสงส์ให้ทรงอยู่
ทดสอบแสงตอนหัวค่ำครับ
ใจหลังใหม่
ว่าจะดูได้ไหม
ยามเมื่อยกย้ายใหญ่ไปที่ทางใดขอยกเป็นไปนางพวกแห่งกองมาเป็นทางไทย
เรื่องไฟไม่ต้องห่วงครับวันนี้เยอะมาก
ย้ายได้ไปคุณมอง ให้มีเสียงประกาศกองไปทั่วธรณีมีผู้คนชมเชยว่าดีทั้งชายคนทั้งหลายมาทำสร้างคุณทานสู่การตลาดทานส่งนางมาทานสร้างควรบุญน้ำ ใบหน้าพุ่นถึงปีเกษมสารด้วยผลทานกองบุญในคู่คุณกนุนเจ้า พากันทานเสบียงเขา